แฟนคลับเฮียคิมแห่งละครแรดก็เตรียมตัวมาร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของหนุ่มเสเพลที่กลับตัวมาเอาดีจนได้ดี สามารถกู้โรงสีของตระกูลคืนมาได้สำเร็จ ฉากนี้มีนักแสดงมาร่วมเปิดโรงสีครั้งใหม่กันพร้อมหน้า ทั้งนางเอกแต้วณฐพร อาปูมนตรี พี่ต่ายเพ็ญพัก นิชา หยวน พี่เป็ดเชิญยิ้ม แต่ละคนสีหน้าสดชื่น เป็นฉากแห่งความสุข ทุกคนภูมิใจในตัวเฮียคิมสุดๆได้เห็นพระเอกแอนดริวยิ้มหนักก็ในฉากนี้ แต่งานเปิดโรงสีจะราบรื่นหรือเปล่า แฟนๆต้องลุ้นตัวโก่งกันวันจันทร์และอังคารนี้ค่ะ
จริงๆดราม่านะครับ แต่ว่าพวกเราเล่นกันเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสให้โอกาส
อย่าลืมดูนะครับ เลือดมังกรตอนเสือ แรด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  เสืออ่อน
และอีกหนึ่งคู่ที่มาจับคู่กันได้ลงตัวจนแฟนๆจิ้นกันไปไกลแล้วก็เป็นคู่ยังบลัด สาวนิชาเพื่อนรักของนางเอกแต้ว กับหนุ่มแชมป์ชนาทิพย์คลื่นลูกใหม่ แต่ได้บทที่ไม่ธรรมดา เพราะแสดงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก แต่ต้องประกบกับพระนางสายแข็งอย่างแอนดริวและแต้วทั้งเรื่อง โดยเป็นกริดหัวหน้าแก๊งกวางสวรรค์แก๊งคู่แข่งของแอนดริวที่มาชอบวิภาดานิชาน้องสาวแอนดริวในขณะที่แอนดริวกับนิชาก็เข้าใจผิดว่ามาชอบแต้วทั้งดราม่าทั้งบู๊ขนาดนี้แต่หนุ่มแชมป์สอบผ่านอย่างสวยงามขณะสาวนิชารุ่นพี่ยังเทคะแนนให้หมดหัวใจเลยค่ะฮิว
แรกๆก็เกรงมากเลยครับ กดดันครับกดดันเหมือนกับว่ากดดันว่าเราจะเล่นไม่ได้ แล้วก็ต้องให้พี่เขามารอเล่นหลายรอบเกรงใจพี่เขาอย่างเงี้ยครับ
มาช่วยกันลุ้นกันค่ะว่าสองคนนี้จะลงเอยกันยังไง
ใช่สุดท้ายจะลงเอยยังไงครับ